จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ จ้ะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเราขอแนะนำสูตรคำนวณดีนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณนี้เดินดีมากๆนะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้ว8งวดนะคะท่านผู้ชมเดินบนนะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณโดยกันต่อนะคะ ว่าแนวทางการคำนวณของเรานะคะ เดินบนนี้จะผ่านอีกหรือไม่ในงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนี้นะคะท่านผู้ชม ขอแนะนำสูตรคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากแนวทางการคำนวณเดินบนของเรานะคะท่านผู้ชมเริ่มตั้งแต่งวดวันที่1มิถุนายนมานะคะท่านผู้ชมเดินดีมากๆนะคะแนวทางเดินบนของเรานะคะผ่านมาแล้ว7-8 งวดนะคะท่านผู้ชมงวดหน้านะคะเป็นงวดที่9แล้วนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับการคำนวณลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ จ้ะก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่1มิถุนายนมานะคะท่านผู้ชมเข้ามาเต็มๆเลยเดินบนของเรานะคะไม่ตัวเล็กไม่ หนึ่งตัวเลขก็2ตัวเลขเด่นนะคะการคำนวณของเราเดินบนนี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมก็ เอาหลักหมื่นนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลัก10ครั้งที่3นะคะบวก2บวก2นะคะท่านผู้ชม ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข0เลข2และเลข4นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะในงวดประจำวันที่1กันยายนนี้3ตัวบนออกมาแล้ว475นะคะ475เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่น เลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะเลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดประจำวันที่1กันยายนนี้ออก475นะคะ จ้ะ แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเรานะคะที่ลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเลขเด่นการคำนวณ3ตัวเลขนะคะไม่มา2ก็มา1ตัวเลขนะคะก็เดินมายาว ดีนะคะท่านผู้ชมเดินมายาวมากเลยนะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้ว8งวดนะคะท่านผู้ชมจะเดินดีมากๆนะคะสำหรับแนวทางนี้เพราะฉะนั้นขอฝากท่านผู้ชมมาลุ้นกันต่อนะคะว่าในงวดหน้าคืองวดวันที่16กันยายนนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเรานี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่16กันยายนนี้ต่อนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหมื่นนะคะท่านผู้ชมเลข1 1บวก5นะคะได้6ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก2ก็ได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะแนวทางในงวดหน้านะคะคืองวดวันที่16กันยายนนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้สูตรคำนวณของเราเดินดีนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6เลข8และเลข0นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางเดินบนเดินดีของเราในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6เลข8และเลข0นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมนะคะเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าเลขเด่นของเราจะผ่านอีกหรือไม่ในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ